ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอัมภัย
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
ท่าทางเมืองในความทรงจำเมืองนี้เยรูซาเล็มที่เล่าต่อเนื่องมาหลายตอนอยู่แล้วเหมือนกัน คงจะยาวเหยียดแหละครับ แต่จะว่าไปมันก็น่าจะยาวนะ เพราะว่าเมืองเขายิ่งใหญ่มีความสำคัญ และมีความเก่าแก่ มีเนื้อหาสาระเยอะจริงๆ ผมก็เลยมีความเห็นมีความคิดว่าจะออกนอกเมืองบ้างถ้าจะอยู่แต่ในเยรูซาเล็มเดี๋ยวมันก็จะวกวนเกินไป เปลี่ยนบรรยากาศให้คุณผู้ฟังออกไปนอกเมืองบ้าง วันนี้จะเล่าเรื่องถึงการเดินทางจากเยรูซาเล็มขึ้นเหนือไปไม่ไกลมากครับ จะไปเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองว่าเบธเอล บางคนอาจจะออกเสียงแบบเบธเซล ผมก็อาจจะออกเสียงผิดด้วยซ้ำนะครับ ถ้าสะกดก็ในภาษาอังกฤษก็ บี อี ที เว้นนิดนึงแล้วก็ อี แอล เมืองเบธเอล เป็นพื้นที่เล็กกระจิ๋วเดียวเองครับมีความมีพื้นที่แค่ประมาณไม่ถึงสองตารางกิโลเมตรด้วยซ้ำมั้ง หนึ่งจุดห้า ตารางกิโลเมตร สามร้อยกว่าเอเคอร์ ผมไม่รู้กี่ไร่ ก็นึกนึกออกไหมครับ ประมาณสองตารางกิโลเมตรก็แล้วกัน แต่ทำไมเมืองนี้มันดันมีความสำคัญ แล้วต้องต้องต้องตระหนักตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าคนที่คนที่พาผมไปเนี่ยเป็นชาวอะไรด้วย <laughs> จริงๆคือถ้าสมมติคนที่พาผมไปเป็นคนอเมริกัน เขาก็อาจจะมีแนวคิดแบบอเมริกันที่จะเล่าเรื่องเมืองที่เราจะพาไป ถ้าคนที่พาผมไปเป็นคนอาหรับ เป็นชาวปาเลสไตน์ เขาก็อาจจะมีแนวคิด มีข้อมูลแบบอาหรับแบบปาเลสไตน์ที่จะเล่าให้เราฟัง แต่ว่าคนที่พาผมไปในคราวนั้น เป็นชาวยิว เป็นนักศาสนานักการศาสนาชาวยิวด้วยเพราะฉะนั้นข้อมูลเนื้อหาสาระหรือแม้แต่จุดที่เขาจะพาเราไป มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ที่เป็นวาระอยู่ภายในความรู้สึกนึกคิดของชาวยิวผู้นี้ด้วย เมืองเบธเอลมันสำคัญยังไงเหรอ มันอยู่ตอนเหนือของเยรูซาเล็ม อยู่ใกล้ๆกับเมืองที่โด่งดังกว่าคือเมืองชื่อรามุลลอฮ์ ทำไมรามุลลอฮ์ถึงโด่งดัง เพราะรามุลลอฮ์ณวันนี้เป็นเมืองหลวงชั่วคราว ของชาวปาเลสไตน์ คืออิสราเอลเนี่ยเขายังแย่งชิง อำนาจว่าใครเป็นเจ้าของพื้นที่ ตรงนั้นเองนะตรงนั้นกันจริงๆนะครับ ต่างคนต่างจะแย่งเมืองเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงกัน แต่ นานาชาติยังไม่มีใครสมยอมด้วยอ่ะ ก็เลยให้อิสราเอลใช้เทลอาวีฟเป็นเมืองหลวงไปก่อน แล้วให้ปาเลสไตน์ใช้ลามุลลอฟเป็นเมืองหลวงไปก่อน แม้ว่าจะมีบางประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็ ก็บบบๆนะครับอยู่ๆวันหนึ่งคุณทรัมป์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ ประเทศเราไปสร้างสถานเอกอัครราชทูตที่เมืองเยรูซาเล็มละ นี่พูดแบบนี้มันหมายความว่าสหรัฐถือหางจะให้อิสราเอล ได้ได้ได้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงนะเนี่ยแต่ก็ยังถูกคัดค้านไปทั่วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือ ส่วนใหญ่ในหลักการของประเทศทั่วโลกเนี่ย เมืองหลวงของประเทศใดก็แล้วแต่จะเป็นพื้นที่สำหรับตั้งสถานเอกอัครราชทูตของนานาชาติอย่างเช่นของเมืองไทยอย่างเงี้ย เราจะไม่มีสถานเอกอัครราชทูตของประเทศใดๆในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานคร เพราะกรุงเทพคือเมืองหลวงของประเทศไทย นั่นแหละทำนองเดียวกันครับ ถ้าอยู่ๆอเมริกาไปตั้งสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลที่เยรูซาเล็มแปลว่าอเมริกายอมรับจะให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลเนี่ยแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งก็ถูกโห่ฮาจาก ชาวบ้านนานาชาติพอสมควรเลยทีเดียวว่าอีตาทรัมป์แกก็ชอบหาเรื่องอยู่เรื่อยนะครับ ทีนี้ เมืองเบธเอลเนี่ยอยู่ในเขตที่เรียกว่าเวสต์แบงก์ เวลาอธิบายเนี่ยคุณผู้ฟังมองภาพจะงงแน่ๆเลย มันอยู่ด้านตะวันออกของอิสราเอลแต่เรียกว่าเวสต์แบงก์ทำไมเรียกว่าเป็นตะวันตก เพราะว่าเดิมทีตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ตะวันตกของจอร์แดนเขา และจอร์แดนน่ะเขาเคยมีสิทธิครอบครองพื้นที่ ตรงที่เรียกว่าเวสต์แบงก์เนี่ยอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นเมืองเบธเอลและเมืองใกล้เคียงตรงละแวกนั้นก็เป็นเมืองในในอาณัติของประเทศจอร์แดน จนหลังจากเกิดสงครามหกวันระหว่างอาหรับกับอิสราเอลและอิสราเอลชนะอิสราเอลเลยกวาดเรียบเอาเวสต์แบงก์เอาเวสต์แบงก์มาเป็นของตัวเอง พอเอาเวสต์แบงก์มาเป็นของตัวเองปั๊บเมืองเบธเอลก็เลยถือว่าเป็นเมืองของ อิสราเอลไปด้วย พออิสราเอลถือถือสิทธิ์แบบนี้ปั๊บก็เลยส่ง ส่งชาวบ้านอ่ะส่งประชาชนชาวยิวอะครับ เข้าไปตั้งถิ่นฐาน ในเมืองเบธเอล ชาวปาเลสไตน์ก็ถือว่าเฮ้ยมึงบุกรุกนี่หว่าเพราะชาวอิสราเอลไม่ชาวชาวปาเลสไตน์ไม่ได้ยอมรับการครอบครองเวสต์แบงก์ใช่ไหมครับ อิสราเอลเขามีข้ออ้างไงรู้ไหมครับที่เขาจะส่งคนแล้วก็ได้ส่งไปแล้วด้วยช่วงแรกประมาณสองร้อยห้าสิบครอบครัวมั้งไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่เบธเอลซึ่งมีพื้นที่ประมาณไม่เกินสองตารางกิโลเมตรเนี่ย รัฐบาลและประชาชนชาวยิวของอิสราเอลมีข้ออ้าง ที่จะเข้าไปตั้งถิ่นฐานในเมืองเบธเอลบอกว่า เรื่องนี้ มันต้องย้อนไปเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วอ่ะมีบุคคลสำคัญของศาสนายิว เคยมาทำอะไรบางอย่างไว้ที่นี่ นี่แหละข้ออ้างของ เอาความฝันมาเป็นข้ออ้าง แล้วเป็นความฝันตั้งแต่เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วด้วย คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูนะครับ นึกแบบนี้นะ ยกตัวอย่างบ้านผมก็ได้ สมมติไม่ใช่สมมติอะบ้านผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พ่อแม่ผม พ่อผม รับทอด มาจากคุณปู่ แล้วปู่ผมก็รับทอดที่ดินผืนนี้มาจากคุณทวด ซึ่งมีเอกสารมีโฉนดบ่งบอกชื่อตั้งแต่คุณทวดมายันคุณปู่มายันพ่อผมชัดเจนว่า พื้นที่ เนี่ยสองสามไร่ตรงเนี้ยใกล้ๆกับ ติดกับคลองเมืองเนี่ย เป็นของนายเฉลียวพุฒตาล ก็บ้านเราก็ปลูกบ้านหลังเล็กๆเอาไว้หลังเดียวที่เหลือก็ปลูกมะม่วงปลูก ขนุน ปลูกอ้อยปลูกกล้วยอะไรไปตามภาษาคนชนบทใช่ไหมครับเพราะอาชีพจริงๆของเราคือของพ่อแม่ผมคือทำธุรกิจด้านการขนส่ง อยู่มาวันหนึ่ง มีคนต่างชาติมาบุกรุก มาสร้างบ้าน มาทำไร่บนที่ดินของพ่อผมอะ เราก็ถือว่าเขาบุกรุกใช่ไหมครับเราก็ต้องร้องเรียน เขาอ้างว่าไงรู้ไหมครับ ชาวต่างชาติคนนี้อ้างว่า เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วอะ บรรพบุรุษของเขา เคยมาตรงนี้ เขาชี้เลยนะเนี่ยมาตรงนี้เลย เขาชี้ไปที่ก้อนหินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วเขาก็เล่าบอกว่า เมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเนี่ยบรรพบุรุษของเขาเคยเดินทางมาตรงนี้ แล้วก็เหนื่อย พอเหนื่อยก็เลย พักแรมตรงนี้ ตอนพักแรมก็ง่วงนอนก็เลยเอาหินก้อนนี้หนุนหัว แล้วก็หลับไป พอหลับก็ฝัน ฝันว่าตรงนั้นน่ะมีบันได ที่ทอด สูงขึ้นไป สูงไปจนสุดสายตา และบนบันไดที่ว่านี้ก็จะมีเทวดาเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงกัน พระบรรพบุรุษของเขาก็เลยถือโอกาสเดินขึ้นไปบ้างด้วย แล้วเขาก็ได้ไปพบกับพระเจ้า พระเจ้าก็เลยแจ้งว่า ตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยตรงกองหินก้อนเนี้ย คือบันไดสู่สวงสวรรค์นะเป็นประตูที่จะติดต่อระหว่างโลกกับสวรรค์ ข้าจะขอมอบผืนดินตรงเนี้ย ให้กับเจ้า ว่าแล้ว บรรพบุรุษของเขาก็เดินกลับลงมาจากสวรรค์พร้อม พร้อมสัญญาจากพระเจ้าที่มอบไปกับเขาไว้ แล้วก็ตกใจตื่นขึ้น ทั้งหมดที่เล่าไปฟังนี่เป็นความฝันของเขานะครับพอเขาตกใจตื่นเขาก็เลยแบบ เอาก้อนหินก้อนนี้สร้างเป็น เป็นคล้ายๆแท่นบูชา แล้วก็เรียกมันว่าเบธเอล ซึ่งแปลว่า House of God หรือบ้านของพระเจ้าประมาณว่าประตูสู่บ้านของพระเจ้า นั่นแหละเหตุการณ์เมื่อ สามพัน ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น มาถึงวันนี้เขาก็มา อ้างกับ พ่อผมบอกว่าเนี่ย เป็นที่ของบรรพบุรุษเขาเพราะสืบเชื้อสายแล้วเขาเนี่ยเป็นญาติกับ ได้สายเลือดมาจากบรรพบุรุษของเขาเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วที่เคยมานอนหลับตรงนี้แล้วฝันว่าพระเจ้ามอบผืนดินตรงนี้ให้ นี่แหละคือวิธีที่อิสราเอลเขาใช้อ้างกับปาเลสไตน์ครับ เพราะฉะนั้น เรื่องเล่าเกี่ยวกับความทรงจำของเมือง ช่วงนี้ผมจะขอแนะนำเรื่องเมืองเบธเอล แต่คราวนี้ถ้าจะเล่าให้เรื่องเมืองเบธเอลซึ่งจริงๆแบบ ผมได้ไปมานะ มันจะมี เมืองเบธเอลเนี่ยอยู่ในพื้นที่สูงกว่าเยรูซาเล็มนะ เบธเอลนี่ถ้าฤดูหนาวอากาศจะหนาวเลยมีหิมะตกด้วยกลางคืนนี่อากาศเย็นมาก เราขึ้นไปบนเนิน ที่เมืองเบธเอลตรงที่เขาอ้างว่าตรงเนี้ยคือจุดที่บรรพบุรุษของเขา ที่ชื่อว่าจาคอบ เคยเดินทางมาแล้วก็มานอนหลับตรงนี้แล้วก็ฝัน แล้วก็ได้สร้างแท่นบูชาขึ้นตรงเนี้ย สามารถมองไปไกลถึงเมืองเทลอาวีฟได้เลยนะเทลอาวีฟคือเมืองหลวงของอิสราเอลปัจจุบันน่ะในวันที่อากาศดีอ่ะ อาจจะมองเห็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยก็ได้ เหมือนกับที่เวลาผม เคยไปที่อีตองนะครับอีตองอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ เราจะมีเนินเล็กๆเนินหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของหน่วยตชด.บนเนินนั้นอยู่สูง อยู่ชายแดนติดกับพม่าวันไหนอากาศดีมองเห็นทะเลอันดามันเลยครับเพราะจริงๆแล้วทะเลอันดามันอยู่ห่างไปแค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง คงแบบเดียวกันนะนะ แล้วกลับมาที่เบธเอล ทีนี้ถ้าจะเล่าเรื่องเมืองเบธเอลซึ่งมันมันมีเนื้อที่นิดเดียวเองถ้าดูด้วยสายตาคุณไปยืนคุณจะไม่รู้สึกเลยว่ามีความสำคัญอะไรใดๆ แต่ความสำคัญมันอยู่ที่เรื่องราว บันทึกต่างๆและบุคคลที่อยู่ในบันทึกเหล่านั้น ซึ่งถ้าจะเล่าเรื่องบันทึกนี้ เราจะต้องย้อนไปไกลด้วยเพื่อจะให้คุณได้จินตนาการตามได้เนี่ย ผมจะขอเริ่มต้นย้อนไปไกลตั้งแต่ ตั้งแต่การสร้างโลกเลย ไกลมากเลยเนาะ เรื่องเล่าเรื่องนี้จะต้องย้อนเวลาไปแบบ แบบเกินจินตนาการนะครับ คือจินตนาการไม่ถึงอะไม่เข้าใจอะว่ามันย้อนไปไกลแค่ไหน เพราะว่าเราจะต้องย้อนไปถึงจุดที่มันยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีอะไรเลยในสากลจักรวาลนะครับ ไม่มีแม้แต่คำว่า แม้แต่คำว่าไม่มีอ่ะเออนี่ผมไม่ได้ยอกย้อนนะคือมันไม่มีจริงๆเลยไม่มีแม้กระทั่งคำว่าไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งความเงียบ คุณนึกดูนะ ในความเงียบเรารู้สึกว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่แม้กระทั่งความเงียบยังไม่มีเลย ไม่มีแม้กระทั่งความมืดอ่ะ เออ ไม่มีแม้กระทั่งความว่างเปล่า ถ้าถามว่ามีอะไรเหรอ มีพระเจ้าไงครับอันนี้ผมเล่าตามเนื้อหาในคัมภีร์ไบเบิลนะ คือมีพระเจ้า ส่วนพระเจ้าจะมีมาแต่เมื่อใด ไม่รู้ครับเพราะว่า เพราะตอนนั้นไม่มีแม้กระทั่งวันเวลาพอไม่มีวันไม่มีเวลาก็เลยไม่รู้ดิ มีมาแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมครับรู้แต่ว่ามีอ่ะ รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ แล้ว จากที่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่พระเจ้ามีมาแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน อยู่ๆพระเจ้าก็ สร้าง ส่วนถามว่าพระเจ้าสร้างด้วยเหตุผลอะไร พูดแบบภาษาที่ฟังดูเหมือนเวียนหัวหน่อยก็คือแบบเรื่องของท่าน ถ้าจะพูดแบบว่าทุกแบบหาเรื่องนะเรื่องของท่าน ถ้าจะพูดแบบสวยๆได้ก็คือเป็นพระประสงค์ของท่าน แต่ว่า พระประสงค์ของท่านทำเพื่ออะไร อืม ท่านรู้อยู่ท่านรู้ของท่านเองอะแต่คนอื่นไม่มีใครรู้หรอกแต่อยู่ๆท่านก็สร้างอะ ท่านสร้างแสงสว่างก่อน พอแสงสว่างเกิดขึ้นปั๊บ ตามคัมภีร์นะบอกว่าท่านรู้สึกดีดี ท่านเลยบอกว่า สร้างความมืดด้วยดีกว่าท่านสร้างแสงสว่างก่อนความมืดนะ นั่นแหละหลังจากนั้นพระเจ้าก็สร้างแสงสว่างสร้างความมืดหลังจากสร้างความมืดก็สร้างกลางวันสร้างกลางคืน สร้างห้วงอวกาศสร้างเอกภพ สร้างดวงดาวอะไรต่างๆเราจะแบบ มาพิจารณาเฉพาะโลกของเราอย่างเดียวกันแล้วกันนะครับ และพระเจ้าก็สร้างโลก สร้างผืนน้ำสร้างท้องฟ้าสร้าง แผ่นดิน สร้างต้นไม้สร้างสรรพสัตว์ทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำ สัตว์ปีกที่บินอยู่ในอากาศสร้างสารพัดอย่างเลยอะ อย่าถามผมนะว่าสร้างทำไมอะ รู้แต่ว่าเออ ได้สร้างโลกนี้ขึ้นมา ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยถึงตอนที่สร้างโลกเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าถามพวกเรามันสำคัญไหม ให้ผมตอบผมตอบไม่สำคัญเลยไม่มีความสำคัญอะไรกับเราเลยเพราะว่ามันไม่มีเราอยู่ไง ในเมื่อไม่มีมนุษย์เนี่ย มันก็มีอะไรใดๆสำคัญแล้วครับ เพราะทุกสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญเนี่ยมนุษย์เรารู้สึกกันเองในเมื่อตอนนั้นยังไม่มีมนุษย์ยังไม่มีคน จึงไม่มีอะไรสำคัญครับ ต่อให้แบบโลกร้อน global warming climate change น้ำจะท่วมโลก สำคัญไหมไม่เห็นสำคัญเลยไม่เกี่ยวกับเรานี่หว่า นี่ความสำคัญมันต้องเกี่ยวกับเราด้วยใช่ไหมครับนี่เป็นประเด็นนะ ในเมื่อมันไม่เกี่ยวกับเราเพราะมันไม่มีเรามันจึงไม่มีความสำคัญโลกจะแตก โลกจะกลายเป็นอย่างในหนังสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองอะไรนะสองสองจำไม่ได้แล้วที่โลกเป็นมีแต่หิมะครับไม่เกี่ยวกับเราเลย จนกระทั่ง พระเจ้า ไม่รู้ท่านนึกอะไรขึ้นมานะครับ สร้างมนุษย์นะ นั่นแหละ ความสำคัญอะไรต่างๆ จึงเกิดขึ้น ก่อนหน้าที่ท่านจะสร้างมนุษย์เนี่ย ตามตำราบอกว่า พระเจ้าสร้างนี่ก่อน สร้างแองเจิล สร้างเทวดาครับ ถ้าในศาสนาอิสลามก็ เรียกว่ามาลาอิกัต ฝรั่งเรียกแองเจิล ตามตำราบอกว่าสร้างจากรัศมีของพระเจ้าคือพระเจ้านี่เปล่งรัศมี แวววาวนั่นแหละเอารัศมีมาสร้างเป็นเทวดามาสร้างเป็นมาลาอิกัต ซึ่งเทวดาและมาลาอิกัตเนี่ย ไม่ทำอะไรนอกจาก กราบไหว้บูชาสรรเสริญ แสดงความเคารพเชื่อฟังพระเจ้าเป็นหลักเลยอย่างเดียวเลยครับพระเจ้าใช้ให้ไปทำอะไรก็จะไปทำ หลังจากสร้าง มาลาอิกัตหรือเทวดาหรือแองเจิลเสร็จ พระเจ้าก็สร้าง คล้ายๆสิ่งตรงกันข้ามครับ คล้ายๆนะผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงกันข้ามเปล่า คือสร้างซาตาน หรือสร้างชัยฏอนในภาษาอิสลาม อันนี้สร้างจากไฟครับ ในเมื่อสร้างจากไฟจึงแบบ มีพลังอะละละเอียด อะตงอะตอมมันโมเลกุลมัน เรามองเห็นไม่ได้อะมนุษย์มองเห็นไม่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้สร้างมนุษย์นะครับเออไม่สำคัญหรอก แต่หลังจากนั้นดิพระเจ้าก็สร้างมนุษย์ขึ้น คนแรกเป็นผู้ชาย ชื่ออาดัมตั้งชื่อว่าอาดัม แล้วพระเจ้าบอกว่าฉันสร้างอาดัมให้รูปร่างหน้าตาเหมือนฉันด้วยนะ เหมือนพระเจ้าด้วย พอสร้างอาดัมเสร็จก็เลยเออให้อาดัม อยู่ในสวนแห่งหนึ่งแล้วกันชื่อสวนอีเดน อยู่สบายนะในอีเดนเนี่ย อาดัมไม่ต้องทำมาหากินหรอกเพราะต้นมงต้นไม้ผลไม้อร่อยโอ้โห เต็มไปหมดเลยอยู่สบาย แต่อาดัมอยู่ไปพักหนึ่งก็เหงาครับเหงา พระเจ้าก็เห็นใจอีกเอ้าเอ็งเหงาหรือ ก็ถอดกระดูกอาดัมออกมาตรงซี่โครงเอามาสร้างเป็นผู้หญิงให้เป็นคู่ ก็ให้ชื่อว่าอีฟหรืออีวา และอาดัมกับอีวาก็อยู่ด้วยกันโอ้โหคราวนี้แบบเพลินมากอาดัมกับอีวาเพลินจริงๆงานการไม่ต้องทำครับกินขี้ปีนอนอย่างเดียวนึกออกไหมมีผลไม้เต็มเลยอากาศก็ดีดี โอ้ยไปไหนก็มองตอนไหนก็สวยงามในน้ำมีปลาในนามียังไม่มีข้าวมั้งตอนยังไม่ได้ปลูกข้าว <laughs> ผมไม่ต้องปลูกมีให้กินอยู่แล้ว แต่ วันหนึ่งพระเจ้าก็นึกยังไงก็ไม่รู้ ไม่รู้อยู่แล้วครับเราจะไปรู้ได้ยังไงนะครับเรื่องของท่าน พระเจ้าบอกว่าเอาละฉันสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้ว อ้าวเจ้าพวก แองเจิลพวกมาลาอิกัต จงไปก้มกราบมนุษย์ อย่างที่บอกกันมาลาอิกัตหรือ หรือแองเจิลนี่เชื่อฟังพระเจ้าสั่งอะไรก็ทำตามก็ก้มกราบมนุษย์ทันทีเลย พระเจ้าสั่งต่อสั่งให้พวกซาตานบ้างชัยตอนบ้าง เฮ้ยพวกเอง ก้มกราบมนุษย์เออเออ ซาตานชัยตอนบอกเออเออได้ไง อ้อลืมบอกคุณผู้ฟังไปว่า พระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์จากดินนะครับ เอาดินมาปั้นเป็นมนุษย์แล้วก็เป่าวิญญาณเข้าไปในนั้น แต่อย่างที่บอกไปแล้วนะพระเจ้าสร้างซาตานชัยตอนจากไฟ ไฟก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเหนือกว่านะเว้ยดินโอ้ ทำอะไรได้บ้าง แห้งแฉะ อยู่กับพื้น อยู่ต่ำฉันนี่เป็นไฟฉันอยู่สูงกว่าไม่รู้ละเขารู้สึกเขาอยู่สูงกว่าเขาฉันไม่กราบหรอก พระเจ้าอารมณ์เสียเลยนี่ไง ชัยตอนหรือซาตานมีความพยศ มีความดื้อรั้นไม่เชื่อฟัง นั่นจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ ชัยตอนหรือซาตานเกลียดมนุษย์เพราะรู้สึกว่าเอ้ยพระเจ้า จะมาให้ฉันไปกราบได้ยังไง จึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชัยตอนหรือซาตานหาทางกลั่นแกล้งมนุษย์ล่อลวงมนุษย์อยู่ตลอด แล้วไอ้ชัยตอนหรือซาตานเนี่ยแหละครับ มันก็มาล่อลวง อีวาก่อนมันฉลาดนะมันไม่เข้าทางผู้ชายเว้ยมันเข้าทางผู้หญิง <laughs> ล่อลวงทางหญิงก่อนบอกนี่หนู คืออย่างนี้ หนูมองต้นไม้ต้นนั้นนี่สวยไหม เห็นผลมันไหม มันคือต้นไม้แห่งความรู้นะ ถ้าเจ้าได้กินผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้ท่านจะเจ้าจะรู้ทุกอย่างเลย คือพระเจ้าได้สั่งไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับบอกกับอาดัมกับอีวาว่านี่นะพวกเจ้าสองคนอยู่ในอีเดนนะให้สบายมีความสุขเลย มีข้อแม้อันเดียวอย่าไปยุ่งกับไอ้ต้นไม้ต้นนี้นะเนี่ยต้นตรงกลางสวนนั่นเลยนั่นอย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะ ห้าม ชัยตอนซาตานก็มา กระแสะทางอีวา โอ้พระเจ้าหวงความรู้รู้เปล่ากลัวพวกแกจะรู้อะไรบางอย่างเป็นความลับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะครับอีวาก็เลยไปกระแสะอาดัมต่อพี่ พี่ดำ <laughs> พี่ดำ เฮ้ย มันเป็นต้นไม้แห่งความรู้นะ ใส่ตอนแอบมองอยู่ข้างหลังสำเร็จแน่เราไปกินกันดีกว่า อาดัมก็ อย่างว่าครับเจอออดอ้อนโดยหญิงใช่ไหม คนรักอ่ะก็เลยไปก็เด็ดผลไม้ที่ว่านั้นกินเท่านั้นแหละครับ พระเจ้าโกรธชิบโกรธเปะโกรธมากเลยครับ เรียกอาดัมอีวามาเลยลงโทษเจ้าสองคนละเมิดคำสั่งข้า ข้าสั่งแล้วไม่ใช่เหรอ เจ้าจะต้องถูกไล่ออกจากสวนอีเดนแห่งนี้ ไปอยู่ข้างนอก ต่อไปเนี้ย ทำมาหากินเองก็แล้วกันลำบากนะจะบอกให้ ทำมาหากินเองเป็นหรือเปล่าแต่ไม่รู้ละข้าไล่จะออกจากสวนนี้แล้ว นั่นเป็นเหตุทำให้อาดัมกับอีวาต้องถูกละเหตุออกจากสวนอีเดนอันความสุขของพวกเขาที่เคยมีอยู่ก็หมดเกลี้ยง ทีนี้ละหิวละสิหิวก็ต้องหากินเองดิ ต้อง ไม่รู้แล้วถ้าจะหิวเนื้อก็ต้องหาเนื้อก็ต้องล่าสัตว์กินเองแล้วเป็นที่ไหนตอนนั้นใช่ไหมครับก็ทำให้อาดัมกับอีวาเกิดความลำบากอย่างยิ่งแต่ก็ ด้วยสัญชาตญาณของการอยากมีชีวิตรอดนะครับอาดัมกับอีวาก็เอาชีวิตรอดได้แล้วก็ค่อยพัฒนาตัวเองจน เป็นทั้งคนทำสวนเป็นทั้งคนทำ เลี้ยงสัตว์อะไรได้หมดอะมีชีวิตรอดได้แล้วก็มีลูกออกมาอีกสองคน อาดัมกับอีวามีลูกสองคน คนหนึ่งชื่อเคน อีกคนหนึ่งชื่อเอเบล เรื่องเล่าของผมนี่นะครับผมจะเล่าเรื่องเมืองเบธเอลนะครับ แต่ย้อนอดีตไปนับไม่ถ้วนกาลเวลา สักวันนึงครับจะต้องมาถึงเบธเอลจนได้นะติดตามฟังกันไปเรื่อยๆครับ
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ